วันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่เยอรมัน เอ่อ ล็อกดาวน์รอบสอง เป็นวันแรกนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะออกไปซื้อของนะคะ พวกแบบซูเปอร์มาร์เก็ต พวกผักอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศการล็อกดาวน์รอบสองให้ดูกันเนาะว่าเป็นยังไง วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ คือวันจันทร์ประมาณ แปดโมง เก้าโมงเช้าเนี่ย ก็คือบรรยากาศอ่ะ มันน่าจะต้องคึกคักกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย คนแบบออกไปทำงาน รถน่าจะเยอะกว่านี้ แต่ว่าบรรยากาศมันคือเงียบเหงามากนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้เราเดินมาที่ร้านขายผักนะคะ เป็นผักที่แบบมาจากฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเมื่อกี้นะคะ ก็เดินเข้าไปที่โรสมันนะ ก็จะไปซื้อทรายแมวนะคะ สรุปว่าก็โชคดีได้กระดาษทิชชู่แบบไซส์แพ็คใหญ่นะคะ มาแพ็คหนึ่ง ซึ่งเราคิดว่าล็อกดาวน์รอบนี้เนี่ย กระดาษทิชชู่เนี่ยน่าจะไม่ขาดแคลน เพราะว่าด้วยความที่เรียนรู้นะคะ มาจากล็อกดาวน์ครั้งที่แล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้แบบมีการแบบรับมืออย่างดี ไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวสาร พวกก๋วยเตี๋ยว พวกสปาเกตตี้ ทิชชู่อะไรต่างๆ ก็คือตอนนี้เนี่ยแบบว่ามีเติมตลอด ไม่มีขาดนะคะ อาจจะเป็นบางที่อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าคนเยอะจริงๆ ผู้คนอาศัยอยู่เยอะจริงๆ ก็อาจจะแบบว่ามีบางช่วงที่แบบว่า เอ่อ ขาดตลาดได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโดยรวมตอนนี้ก็คือโอเคนะคะ ยังมีให้หาซื้อได้อยู่เพียงแต่ว่าก็จำกัดการซื้อแค่หนึ่งคนต่อหนึ่งแพ็คเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็ซื้อพวกผักซื้ออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ในช่วงเวลาล็อกดาวน์เนาะว่าเป็นยังไงบ้าง Just put them away. Just put them to the front. คั่วงูเขียว Handshake.
ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตวันนี้เนาะก็คือว่าเราอะมากันค่อนข้างเช้านะคะ คนก็เลยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่อยากจะคิดสภาพว่าถ้าเรามาแบบช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆคนเลิกงานอะไรอย่างเงี้ย ของมันก็น่าจะไม่ค่อยเหลือเยอะ ตอนนี้เรามาแต่เช้ามันก็เลยยังพอมีของให้เราแบบได้ซื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าล็อกดาวน์รอบเนี้ยคือมันไม่ค่อยแย่เท่าไหร่ เพราะว่าเขาเรียนรู้นะคะ วิธีการรับมือจากรอบที่แล้วมาแล้วเนาะคือของมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรที่แบบขาดแคลนมากอะและอีกอย่างหนึ่งอะเราคิดว่าด้วยความที่รอบที่แล้วนะคะ คนเนี่ยเขาตุนของเยอะมาก แล้วปรากฏว่า ซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็ไม่ได้ปิดลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย คนก็เลยเรียนรู้ว่าเฮ้ยแบบไม่ต้องตุนของก็ได้ยังไงซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็ยังเปิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนก็เลยรอบนี้คนก็เลยไม่ค่อย panic อะไรเท่าไหร่ ก็คือแบบยังชิลๆยังสบายๆได้อยู่ ซึ่งตอนนี้นะคะ ทางเราก็จะต้อง ล็อกดาวน์นะคะหนึ่งเดือน ก็คือตั้งแต่วันนี้วันที่สองพฤศจิกายนนะคะ ไปจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนเป็นเวลา ประมาณหนึ่งเดือน ก็จะมีเวลาว่างในการทำ vlog ทำคลิปต่างๆแล้วเนาะ ก็อย่าลืมนะคะแบบว่าติดตามกันด้วย แล้วก็คลิปวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ